ขอเวลาแบบ สร้างบุญสร้างบารมีสร้างกุศลก่อนนะคะ มาใครพร้อมแล้วเอ้ยถึงแชร์ถึงยังวะแป๊บนึงนะ แชร์ถึง สองพัน แชร์หรือยังโอ้ยังไม่ถึงเลยอีกสี่ร้อยแชร์มากดแชร์ให้กันหน่อยเร็วคนดูเท่าไหร่เท่ากันไม่ซีเรียสค่ะคนดูกี่คนก็ได้แต่ขอให้แชร์ถึง นะคะคนดูเท่าไหร่เท่ากัน มาแม่แม่ทุกคนสวัสดีค่ะ ขอพรจากพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะให้โชคให้ลาภกับทุกคนด้วยเด้อ อุ้ยแชร์ยังไม่ถึงเลยอีกสี่ร้อยแชร์มาขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยเร็วมา ขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยเร็วมา ลิงก์ด้านล่างยังทันนะคะใครอยากเข้ากลุ่มฟรีเจ๊นุกบอกแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มฟรีหน่อยนะคะขอเข้ากลุ่มฟรีเจ๊นุกหน่อยด่วนเลยค่ะ ด่วนเลยค่ะลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน ยังทันนะเหลืออีกสองร้อยคนกลุ่มเต็มนะคะ จีนเช้า จีนเช้าออกอะไรอ่ะจีนเช้า หมากแชร์ถึงเมื่อไหร่เริ่มทันทีค่ะ โอ้ย ห้าเก้าหนึ่งสองเก้า เออ เข้าไว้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  ห้าเก้าหนึ่งสองเก้า จีนเช้าปังไว้จีนเช้าปังเว้ย มา เก้าไหลเหรอ มา ขออีกคนละแชร์ได้ปะ อีกคนละหนึ่งแชร์ได้ไหม หนึ่งแชร์พอไม่ต้องแชร์ให้เยอะหนึ่งแชร์พอได้ปะ อ่ะขอคำเดียวเลยมาเดี๋ยวให้แคปละ หนึ่งแชร์เลยแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมรวยมา หนึ่งแชร์แล้วพิมพ์คำว่าพร้อมรวยมาเร็วๆมาทุกคนมาอยากให้แคปจะแย่ละ ด่วนเลย ขอหนึ่งแชร์แล้วพิมพ์คำว่าพร้อมรวยมาค่ะ หนึ่งแชร์หนึ่งแชร์พอแล้วไม่ต้องแชร์เยอะ มา มาใครพร้อมพิมพ์พร้อมมาเลยค่ะ พิมพ์พร้อมมาเลยค่ะแม่แม่แล้วขอหัวใจให้เจนุกรัวๆหน่อยเลยหน่อยเร็วมาหน่อยเร็ว อุ๊ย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  มา พร้อมยัง โอเคมาหนึ่งแชร์พอนะอ่ะ แชร์ถึงละ โอเคลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนยังทันนะถ้าใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กลุ่มฟรีนะคะเจ๊เปิดให้นะคะก็คือฟรี นะคะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อ นะคะยังทันนะเหลืออีกสองร้อยคนนะคะกลุ่มเต็มนะคะขอพูด พูดอีกรอบนะคะเจนุกไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะทุกชนิด สนับสนุนให้คนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะที่เจให้แนวทางวันนี้ก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะเพราะว่าตอนนี้ลอตเตอรี่ออนไลน์ก็มีเยอะสามารถไปกดได้เลยนะคะก็ ทุกคนก็ไปหาซื้อได้นะคะเออนะคะก็ เจเน้นหนึ่งห้านะก็คือถามว่าตัวชอบอะไรเจนุกชอบอะไรมากที่สุดคือหนึ่งห้าไม่รู้มาไหมนะแต่ชอบหนึ่งห้าตัวเดียวถ้าสมมติบอกว่าเจ๊เจนุกชอบเลขไหนมากที่สุดขอแบบตัวเดียวเลยตัวเดียวตัวเดียวหางเดียวคือหนึ่งห้า นะคะนอกนั้นก็อ่ะ ก็ตามได้นะคะก็คือชอบหนึ่งห้า หนึ่งห้านะคะก็ไม่รู้จะมาไหมแต่ว่าก็ชอบนะคะก็เป็นเลขความชอบส่วนตัว โอเคเด้อ อ่ะกดลิงก์ด้านล่างยังทันเด้อแม่เด้อ อ่ะหนึ่งห้านะคะอ่ะดูนะหนึ่งห้าอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งห้า นะคะอันนี้คือเจให้ให้ไปสักพักหนึ่งละ นะคะ โอเคอันนี้คือหนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสีแดงคือเน้นนะคะอันนี้เจ๊ปล่อยไปนานมากแล้วสามตัวคือเก้าหนึ่งห้านะคะหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้านะคะแล้วก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดสองอันนี้ก็คือไม่ได้เน้นแต่ว่าไม่ได้เน้นแต่คือก็ก็ ก็เน้นสามตัวนี้แต่ว่าไม่ใช่แปลว่าจะไม่ได้ต้องตามนะคะก็อันนี้ปล่อยไปนานแล้วนะคะแล้วก็เลขความฝันก็มาหกหนึ่งห้าอีกเลขซ้ำกันนะคะเลขความฝันก็มาหกหนึ่งห้าอีกเก้าหนึ่งห้ากับหกหนึ่งห้าเลขเลขตัวเดียวกันนะคะเออเลขซ้ำกันนะคะหนึ่งห้า หนึ่งหกนะคะเลขเหมือนกันนะคะอันนี้คือเลขความฝัน เผื่อใครชอบตามได้ใครไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ โอเคนะแม่นะโอเคนะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นสายด่วนค่ะแม่ สายด่วนวงในเจนุกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบศูนย์สามเก้าศูนย์สามเก้าศูนย์สามหกสองหนึ่งห้าแค่นี้ค่ะอุ้ยสองหนึ่งห้าน่าจะไม่ได้แล้วว่ะ ลืมนะคะ ศูนย์สามเก้า ศูนย์สามหกสองหนึ่งห้าเจ็ดสามสามหนึ่งเจ๊เอางวดที่แล้วมาตามนะคะสามหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งกับหนึ่งสามสามเจ็ดเจ็ดสามนะคะเอางวดที่แล้วมาตาม นะคะ ศูนย์สามเก้าสองหนึ่งห้าศูนย์สามหก โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ ขอให้ทุกคนโชคดี นะคะ กลุ่มฟรียังทันเดอร์แมเดอร์ เจนุกไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะ